สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่กันในแอป ที่มีชื่อว่าใบ้คำสติ๊กเกอร์นะฮะ มันเป็นคล้ายๆการทายคำนะฮะ ก็คือเขาจะมีสติ๊กเกอร์หรือรูปภาพ ให้เราทายนะครับว่ามันคืออะไร อย่างเช่นรูปโลกกับใบหน้าผู้หญิง ก็แปลว่าโลกสวยอะไรแบบนี้ประมาณนี้นะครับ ท่านผู้ชมนึกภาพออกใช่ไหม โอเค ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยเนาะ ไปครับ เขาให้เลือกชื่อเล่นเนาะ เอาเป็น อันนี้ละกัน อันนี้ไม่ใช่ชื่อเล่นผมนะ ผมเลือก ผมก็พิมพ์ไปงั้นแหละนะครับ คน ยโสธรแล้วกัน <laughs> มั่วไปเรื่อยนะฮะ คำนี้นะครับ ดีก็ดีอยู่นะครับ คือเขาไม่จับเวลานะฮะ โอเค ผมนึกว่าคลิปมันไม่อ่านต่อนะครับ ท่านผู้ชมคิดว่า คำนี้คืออะไรครับ ผมว่าผมรู้นะ ไอ้สีแดงนี่คืออย่าหรือหยุดนะครับ อย่า ส่วนอันเหลืองๆนี่ก็คือแบบอย่าคิด คิดไปเองมโนอย่างนี้ครับ รวมกันก็จะเป็น อย่า มโน ถูกนะฮะ เห็นไหมล่ะ ถัดไปครับ อันนี้ จอย มีจอยเกมนะฮะ แล้วก็เป็น กองเงิน จอยรวยเหรอ <laughs> จอยรวย ไม่ใช่นะฮะ คือถ้าเราดูตรงนี้ไม่ออกให้เรามาดูตารางข้างล่างนะครับว่า มันจะมีคำอะไรให้เราใช้ได้บ้างนะครับ ผมเคยเห็นช่องอื่นเขาเล่นนะฮะ โอเค ผมจะตอบว่าเกมเศรษฐีนะฮะ เกม เศรษ ถูกต้องนะฮะ ก็ไม่มีอะไรยากนะครับ แรกๆมันคงยังง่ายๆอยู่นะฮะ อันนี้ก็เป็น วันพระนะฮะ วันพระ วันพระ โอเคนะฮะ ก็ยังง่ายๆอยู่นะครับ อันนี้ก็ มีรถ มือสองนะฮะ ก็ตรงตัวเลยนะครับ ตรงตัวจริงนะฮะ รถมือสองนะครับ รถ รถมือสอง อ่ะไม่ใช่สองแบบนี้นะฮะ สองแบบสอเสือนะ อ่ะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ โอ้ยอันนี้ค่อนข้างยากแฮะ ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวมาดูคำข้างล่างก่อนว่าจะสร้างเป็นอะไรได้บ้างนะฮะ เซ็งเป็ด เซ็ง เป็ดนะฮะ ถูกต้องนะฮะเซ็งเป็ดนะครับ อันนี้ก็เป็นม้าน้ำม้าน้ำ อันนี้ก็ คุกกี้รันนะครับ คุก กี้รันนอนหนูอยู่ไหนเอ่ยอ่ะโอเคคำถัดไป นี่ไงที่ผมพูดถึงมันมาแล้วนะฮะโลกสวยนะครับ มันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็แหวนเพชรนะฮะ แหวน เพชร นะฮะเพชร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 นะครับ 9ต่อเนื่องแล้วนะฮะยังไม่ผิดเลยนะ อันนี้ก็เป็น กล้วยไข่นะครับกล้วยไข่ ไข่สระไอไม้มาลัยขอไข่มาอีก มันก็ไม่ยากนะโอ้ <laughs> หน้าหม้อนะฮะ หน้าหม้อนะครับ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ หน้าหม้อต้องแบบนี้นะครับ แบบนี้ถึงจะถูก กล้วยน้ำหอมกล้วยหอมนะฮะนี้ หอหีบอยู่ไหนเนาะโอ้ตรงนี้ อ่ะ ไม่ยากนะครับไม่ยากอันนี้ก็ยังได้อยู่อันนี้ก็เป็นหมูปิ้งนะฮะ หมู ปิ้ง ครับ ไทยตอบหมูย่างนี่ก็ไม่ไหวนะ 4G นะครับ 4G มันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ กล้วย โห กล้วยทอดเหรอ ใช่นะฮะใช่ใช่ใช่กล้วยทอดนะครับ กล้วยลอลิงไม้โท วอแหวนอยู่ไหนอะ เอาไม่ใช่กล้วยทอดเหรอ อ๋อผมพิมพ์ตกตัวหนึ่งนะฮะ ว่าอยู่ทำไมมัน นะต้องแบบนี้นะฮะ ไก่ ไก่ ออกสีเหรอ ลูกไก่ในกำมือนะฮะ ลูกไก่ ใน กำมือ ท่านผู้ชมคิดว่ามันยากไหม ผมคิดว่ามันไม่ยากนะ ส่วนอันนี้ก็เป็นหนูทดลองนะครับ คล่องแคล่วจริงผมก็ ไม่มีเวลาคิดเลยนะฮะ ยังนะฮะยังได้อยู่นะฮะยังได้อยู่ ยังได้อยู่ครับ18 ข้อนั้นฮะในเวลา7 นาทีครึ่ง อันนี้ก็สายการบินไทยนะครับผมนกแอร์นะฮะ เป็นของไทยหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ มันง่ายจัง อันนี้ก็ เด็กหอนะครับ ผมหาหอหีบไม่เจอ อ๋อตรงนี้ โอ้ตามตานะฮะ โอ้มันง่ายอยู่นะ พลิกชี้ฟ้านะครับพลิก ต้องพลิกพลิกด้วยนะ พลิก ชี้นะฮะฟ้า แบบนี้ถึงจะถูกนะครับ โอ้โห อันนี้คือ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ เท่าทารกเหรอ ใช่ไหม เดี๋ยวลองดูนะว่าถูกไหมนะฮะ แต่มันไม่มีทอทหารนะอ๋อมีนะฮะ เท่าทารกผมว่าไม่ใช่ ไม่ลองไม่รู้นะฮะเท่า ทารก เอ้า <laughs> ถูกซะงั้นนะฮะ อะไรกันเนี่ย น้ำใจเหรอ น่าจะน้ำใจหรือเปล่า ช่างใจเหรอ ช่าง ใจ อ๋อโอเคนะฮะ อันนี้ก็น้ำผลไม้ปั่น ตรงตัวนะฮะ <laughs> ตรงตัวเลยนะครับ น้ำ ไม่ใช่สิ น้ำ ผลไม้ ปั่น แบบนี้นะครับ ต่อมาครับ หญิง หญิงหมวยแล้ว หญิงแก่ หญิง อันนี้ผมไม่ได้จริงนะครับ เดี๋ยวผมขอคิดสัก10 วิ มันคืออะไรวะ อันนี้มันคืออะไรเอ่ย ท่านผู้ชมทำไมมันยากจังครับ ผมทำไม่ได้นะเนี่ย อ่ะ ต้องใบ้คำแล้วแหละนะฮะ เปิดคำใบ้ ขี้บ่นแซงคิว จุกจิกเหรอ เซาซีเหรอ ขี้บ่นแซงคิว ลัดเหรอ ไม่ได้นะครับ มารยาเหรอ ถ้าจะมารยานะครับ มารเทียมไหนวะ รอเรืออยู่ไหนเอ่ย มารยาหรือเปล่า เฉลยเลยแล้วกันนะครับ มนุษย์ป้า ขี้บ่นแซงคิวกลายเป็นมนุษย์ป้าซะงั้นนะฮะ โอ้โห ไอเราก็มารยามารยาอยู่ตั้งนานนะ ปรากฏว่าไม่ใช่นะครับ มนุษย์ป้านะครับ อ๋อ โอเค โอเค โหเริ่มยากแล้วนะครับ อ๋อ อันนี้ก็ซอฟต์ๆอยู่นะ อีกานะครับ ผีถ้วยแก้วนะฮะ ผีถ้วย แก้ว ต่อมาครับ หนอนหนังสือนะฮะ หนอน หนัง สือ ซีดีผีเหรอ ซีดีผี หนัง หนังผีสิ อ้าวไม่ใช่นะฮะ แผ่นผี แผ่นผีคืออะไร อ่ะข้อสุดท้ายแล้วกันนะครับ ป้าย พิษสุนัขบ้านะครับ โอ้โห พิษนะฮะ พิษที่สอฤาษีนะ พิษสุนัข ขอไข่อยู่ไหนวะ พิษสุนัขบ้า แถมอีกสักข้อแล้วกันนะ อ่ะไม่ได้แล้วนะ อ๋อได้ครับว่าถัดไปตรงนี้นะ เกาะช้างนะครับ ใช่เกาะช้างไหมวะ ก็เกาะช้างนั่นแหละนะครับ เกาะ ช้าง ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆสำหรับใบ้คำสติ๊กเกอร์นะครับก็มียาก ยากบ้างง่ายบ้างปะปนกันไปนะครับแต่ส่วนตัวก็ไม่ยากมากนะฮะ ถ้าอยากให้ผมทำอีกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ